บัดนี้วันที่ เก้า มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นครั้งที่ สี่สิบ ที่ข้าพเจ้านายคณิน หนอมอินทร์ ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรัง ปรินิพพุตโต คุเนหิ ธรมโน ทานิ ปารมีหิจะทิสติ ยาวะชีวัง อหังพุทธัง ธัมมัง สังฆัง สรณัง คโต ปูเชมิ รัตนตยัง ธัมมัง จารามิโสตินา บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาเลสุ อัตคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสังฆโมคทัง สัคเคกาเมจรูเปสิริสิขะรัตเตจันตริเควิมาเนทีเปรัตเทจคาเมตรุวนะคาหเน เคหะอุทุมิเคเตภุมาจยันตุเทวาชนะตระวิสเมยักขะคันธปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวนะวาจนัง สาธโวเมสุนันตุธัมมสวนะกาโลยัมปทันตาธัมมสวนะกาโลยัมปทันตาธัมมสวนะกาโลยัมปทันตา บทสวดปุพพภาคนมการ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมหนตุสัพพทา บทสวดติรัตนปนามคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตะสรีรจิตตัง ธัมมังนะเมรัตนภูตะวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตนภูตะสุสีรทิฏฐิ เอตังนะเมติรัตนังรัตนตยวหัง สัมมาสโมสริตะวัตถุวิเศษภูตัง อัญโยยานยุตตะคุณโยควสัปปวัตตัง อัสสุมิตยัมหิปิตเถวะยะถาติทันเตเอกังวินาตทิตะเลสมะสัมภเวนะ โลเกกถาจิจจิเลนจะปาตุภูตังคัมภีรยานวิสยัง อติทุทาสัทธัง วินโยหิปติชเน ปัณฑิตะชะเนหิ วิชัญญรูปัง โลกัมหิ เกหิจิ กทัญจุปะลัพพะนียัง เกสัจจิ สุตุวิธิตัง คุณกายตายะ นามานาเมหิเยวะ ชนะตายะ สุวิสุตัมปิ สมุปะสตัง มนสิ สุทธปสาทฐานัง ปุญญัตถิ กามะกานมะสมุตตะ มะปุณณภูมัง ทุกขาปมุจจะ นะมุขะสรณังคตานัง ปูชาละเหสุ ปรมังอภิปูชเนยัง นิพพานะสัจจิกริยา ยุปนิสสยถัน สัมมากิเลสะ มะระโสทะนะสิทธิยาจะ สาธุหิปัฏฐะ กุสะเลหุปะเสวนียัง ปาเนหิจาปิสรณัง คมะนิยเมวะ ตัสมาหิตังติรัตนังสรณังคตัมหะ รัตตินทิวัง คณะเนสุ นมัสสมานาปูเชมะจาปิสัสสตังสุปสันนจิตตัง ตัฏฐานุปานิจริยาสัทธารตาจะ ปุยเยนะตัฏฐสุกะเตนะสุขุสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะ จัสสทาปิสุวัติโหนตุโยเจถะธัมมวินะยัมหิ ปมาณภูโตโลกุตตราภิสมโยนิยโตสุโพชชัง ตัสโสปะนิสยะจยายะอยัมปิโหนตุวัตถุตเยปริจิโตสุปสาทกาโร นมการสิทธิคาถาโยจักขุมาโมหะมราปกัตโทสามังมุพุทโธ สุคโตวิมุตโตมารัสสะปาสาวินิโมติยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยัง พุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกัสสะนาพัญจะวินายกันจะตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมตุธัมโมทะโชโยวิยะตัสสะสัตถุทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคัง นิจานิโกธัมมะทรัสสะธารีสาตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิ โมหปะทารังอุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชะสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมตุ สัทธัมมะเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปาภูกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวากขาตธัมมังวิธิตังกโรนติสังฆังวรันตังศิรสานามามิ พุทธานุพุทธังสมะ ศีลทิฏฐิงตันเตชะสาเตชะสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมตุบทสวดนโมการะอัฏฐกคาถานะโมอะระหันโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิทะนะโมมหาสังฆัสสาปิวิสุทธิ วิสุทธศีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตายารัตสะรัตนตยัสสะสาธุกังนะโมโอมะกาตีตัสสะตัสสะวัตถุตยัสสปินะโมกาลปะภาเวนะวิคัจจันตุปัทวานะโมการานุภาเวนะสุวัตถิโหนตุสัพพทานะโมการัสสะเตเชนะวิสิมหิโหมิเตชะวา